ดูเยอะ
แข็ง
เจ้ารถบุบไอ้เหี้ยลงมา
กูหิวไอ้ทับมีข้าวเพื่อน มีกระตูนมีกระตูนมีกระตูนแต่ละ กดปั๊มยารัว
มาตู้แดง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  ตู้แดง
รัวเลยสัตว์
หล่อหรอหล่อหรอ
เฮ้ยไอ้แจ็คไอ้แจ็คไหนวะ
ไปไป
เคลียร์ดิเพื่อนเคลียร์
เฮ้ยโชว์ก็ผมปะ เจ๊โชว์ก็ผมปะ ฮะ
ไอ้โชว์เพื่อน
ไอ้ไอ้หัวชมพูนี่ใครอ่ะไอ้หัวชมพูอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โชคสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ไอ้ดา
ไอ้ดาวไม่อยู่แก๊งเราด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
รออะไรเพื่อน
ชื่อเจนนะครับ
ได้ทำแก๊งใหม่เพื่อน
ครับ
อะไรนะอะไรนะ
วันนี้
เอาเพื่อนต่อ
เดี๋ยวรอ
คือผมหล่อ
บินไปไหนครับเพื่อน
สไตล์ผมดิโคตรหล่อ
แย่
เอาเลยรอเลย
โคตรหล่อ
ก็ นั่นแหละน้อง
สบตากูดิสบตากู
ที่กูบอกมึงอะ
ไอ้หัวหมี
โอเคปะ
ครับครับพี่
สบตากูดิ
ก็อยู่ที่มึงเลือก
ไอ้เหี้ยโปเข้ามาเล่นทำไมวะมึง
น้อง
ใครแม่งโป
แจ็คเพื่อน
ครับพี่
แจ็ค
ไปสอง
นายนายต่อยเยอะปะเมื่อกี้
แต่อยู่นี่ไม่เขาห้ามเล่นโปแล้ว
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนักโปนี่หว่า
ไม่ได้โปครับพี่
นี่มันไอ้สองหนุ่มนักโปนี่หว่า
เจนพี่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 ดับสะดุ้งพี่
ไอโชคต่อยเยอะปะเมื่อกี้
โอ้ยไอ้เหี้ยเปียกไก่โปโลมันเปลี่ยนไปแล้วเพื่อนพอมาเนี่ยเพื่อน
คือผม
เฮ้ยมันทำทรงไอ้เหี้ยมันทำทรงไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงก็ดูเดี๋ยวมึงดูมันทำทรง
ทรงเยอะเกินไอ้เปียกมึงอะ
ผมพี่เอดีเปอร์นะผมผมเก่งพี่ผมเก่งมาก พี่อย่าแซวเยอะพี่อย่าแซวเยอะ
ปวดที่โอซีนะพี่แซวเยอะอันนี้วงเล็กนะปวดที่โอซีนะ
เฮ้ย
อย่าทำให้มันเก่ง วงเล็กวงเล็ก
เดี๋ยวไหว
โอ้พี่คุยกับใครได้บ้างเนี่ยพี่เปียก
แล้วแต่กูก็ แล้วแต่มึงอ่ะ ก็มันเล่นกับพวกพี่ได้โอเคปะแต่ว่ามึงต้องฟาร์มนะน้องไม่ลำนะ
เปียกฟาร์มไหมเนี่ยเพื่อน
ลำปะเนี่ยไอ้เปียก
ไม่ไม่พี่ไม่ฟาร์มครับพี่ กระชามาตอนไหนพี่
อันนี้อันนี้อันนี้บอส
แหมกระชามาต้นไหน
โปโลดีบอสดีบอสครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
น้องผมเพื่อนสองคนนี้แกน่าจะรู้จักกันแหละมันผ่าน
ใช่
ไปย่อคุยกับบอสเขา
จริงนะจริงเปียกว่าน้อง
พี่ต้าเพื่อนเมื่อกี้นายต่อยคู่ผมเลยผมเห็นอยู่
พี่เหมือนกันครับพี่
คือพี่คือผมต่อยเยอะจัด
เจ๋งโคตรหล่อเองโตเองโตแล้วนี่หว่า
โชค พี่คือพี่
ไม่ไม่
ต่อยเยอะอะ
เสียงปกติครับ
เอาดี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเปียกโดน
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
เออมันไม่เหมือนตอนมันอยู่กับเราเลยว่ะเพื่อน
คือพี่ไม่ตายอ่ะน้องชายโหดไหม
ยืนเก่งเหี้ยอะไรวะน้อง
เออ
โหดจริงโหดจริง
ดูมันดูดิตัวแม่งอยู่ไม่นิ่งไอ้เหี้ยเป็นไรวะ
ผมมี energy drink อยู่พี่เอาปะ
ไอ้ไอ้เหี้ย
ต้อนรับครับเปียกโปโลน้อง
ครับขอบคุณมากครับพี่
น่ารักน้องชาย
ซื้อมาประทังชีวิต
น่ารักน่ารัก
ผมมีกระป๋องยังชีพอยู่
เธอเธอเธอดีครับ
แย่เขาหล่อแย่แย่สองคู่ใหม่แย่ก็หล่อเฮียหล่อเกินดูดิ
กินได้พี่
แย่เก่งอะไรวะน้องเก่งพี่เก่งอะไรวะน้องเก่งอะไรวะ เก่งอะไรวะน้อง เอ็งรู้จักพี่โชคปะ
รู้จักครับพี่รู้จัก
รู้จักพี่โชคปะแย่
ปั่นโดนปั่น
ถ้าเองมีอะไรปรึกษาไอเจลพี่ได้น้องไอเจลชื่อเต่าอ่ะเดี๋ยวเห็นป่ะเนี่ยที่ข้าพี่เจลอะแย่
ไปเล่นข้างในปะ
ไม่พวกนี้กูไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยฟังไอ้เหี้ยตอน
เฮ้ยเจนนะ
วอร์โซนน้อง
นี่เลย
ตอนนี้เหรอตอนอีสปอร์ตเหรอ
เออไม่ค่อยฟังเลย
ข่วยแพ้เฮียแพ้ทีมผู้หญิงสัตว์
วอร์โซน
เอ้ยไม่ใช่ไม่เก่งเก่งเก่งกับผู้หญิงเฉยเฮีย
ไปชกไปชกโชค
เอ้ยมานี่มาน้องเดี๋ยวพี่เอาดักแชทให้น้องมาน้องมานี่มา
ไปหาเรื่องอะไรไปอยู่
เอ็มมีโทรศัพท์มันยังมาน้องเอ็มมีโทรศัพท์มันยังไอโชคมาดิเพื่อนโชคมาดิเพื่อนโชคโชคมาดิเพื่อนโชค
โชคไปดูน้องดิ
โชคมาดิโชค
อะไรนะพี่
โชคโชคมาดิเพื่อนตุ้มมุ้ย
ไปดิไปดิไปดิ
พี่ดาวไปด้วย
ปั่นดิปั่นดิ
มีดักแชทกันยังน้องไอ้สองคนอ่ะ
ตาดูปีนี้
มีแล้วครับพี่
เอาเอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
เจษพี่อุ้มพี่ดาวไหมพี่เจษ
ไม่เอาเหม็น
อ๋อ
อะไรอะไร
เบอร์ผมสี่สองสองสี่ห้าครับพี่
ไอ้แจ็คมันหัวมันจัดเลยเพื่อนไอ้แจ็คอะ
เจ็คกี้อ่ะ
คือเอาง่ายอะแจ็คคือผมต่อยเยอะอะเมื่อกี้พูดตรงๆอะ
เฮ้ยจบต่อยสิไอ้เหี้ยพูดต่อยไม่หยุดเลยสัตว์
ไม่แล้วมันจะมีอีกทีตอนไหนมีปะวันเนี้ย
มีดิมึงก็อยู่
เฮ้ย ตู้อะไรวะเพื่อนตู้อะไรอันนี้มันคือตู้อะไรวะเพื่อน
เที่ยเบอร์สวยจังวะ
เออเบอร์โคตรสวยเลยว่ะ
ไอเปียท้าพี่มา
พี่ทำแล้วพี่พี่ส่งดักแชทไปแล้ว
อันนี้มันเอาของไปฝากได้แจ็ค
เบอร์อะไรครับพี่พี่เจษ
แจ็คเพื่อน
พี่เจพี่เบอร์อะไรพี่เจ
ห้าหนึ่งเก้าสองสี่ห้าหนึ่งเก้าสองสี่
เนี่ยชื่ออะไรวะ
พิมพ์ชื่อเองมานะเธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนนี้เดี๋ยวเองดูดูดูด้วยนะน้องรับไปเลย
ชิวๆพี่ชิวๆชิว
ธนาคารธนาคารมาเล่นด้วย
ตู้รถคืออะไร
ธนาคารเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวก็ฟาร์มอยู่ในเมืองเนี่ยน้อง
แล้วแล้ว
ผู้พี่เดี๋ยวผู้พี่ดักแชทเดี๋ยว
ไอ้โปโลมาลำมาดิ
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยอ่ะป้าได้ยินไหม
ใช่เหรอเฮ้ยไอไอโปโลเองไอไอโชคมาเล่าให้พี่ฟังมันบอกว่าตอนหนึ่งจุดศูนย์เองมาเจอเองเหรอ
ใช่ใช่พี่เล่นด้วยกันหนึ่งจุดศูนย์
ตัวหนีตัวโลกอ่ะ
เฮีย
ไปปล้นรถโลกเว้ย
ตอนตอนนั้นผมเพิ่งเล่นเฟรมแรกๆเองพี่โชคพี่
อ๋อ
เฮ้ยมันคือฝาก
นี่ไงเดี๋ยวตอนตอนนี้มันเพิ่งธนาคารจบไปอ่ะเดี๋ยวมันจะมีมันจะมี drop กี่โมงวะกูว่ามันมี drop พวกช่วงกี่โมง
เบอร์เบอร์ผมสี่สองสองสี่ห้าพี่
กูว่ากูว่านี่กูไม่อยู่ไอช่วงมี drop ช่วงกี่โมงวะเพื่อน
ไอ้ดอกเหรอ
ใช่
สามทุ่มครึ่ง
นี่นี่อันนี้พี่วิต้าน้องพี่วิต้าพี่วิต้าโปโลเปีย
พี่ต้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เพื่อนลงรถ
ที่นี่เขาไม่ให้ย่อกันเวลาพูดอ่ะเวลาคุยอ่ะ
ใช่ต้อง
ไม่ย่อกันน้อง
ใช่
เฮ้ยแจ็คลงรถไม่ได้
ลงดิลงดิถอยสิเอ้ยจะเบิกรถมาทำไม
เพื่อนรู้รู้การฟาร์มยังเมืองนี้
เอ้ยเอ้ยเอาหรอ
แต่ว่าเพื่อนจะจกตู้ไฟก็ได้นะตู้ไฟตู้ไฟก็จกได้เปียกตู้ไฟจกได้
กดอะไรนะ
เอาใส่
ตู้ไฟแบบที่เองจกอะเองจกบ่อยๆอะเย้ที่เองจกบ่อยๆอะ
มันรู้อยู่แต่ว่ามันยากนะเปียกมันมันห้าสิบทีนะกดสิบ
แปดพี่แปด
แปดเออแปดที
แปดทีแต่ก็รวยอยู่ถ้าแย่งกับเขาได้อะพี่พี่ไม่ฟาร์มอะไรนอกจากตู้ไฟน้อง
มันเช้าอ่ะเวลามึงอยู่อ่ะเบียร์มันก็ล่ำไฟอย่างเดียวอ่ะ
เยเยตู้ไฟเย
ไอ้ดับกูถามจริงนะไอ้ดับไอ้ดับตอนมึงสมัครเวลิสที่เนี่ยมาเขาเขาแถมวงกระซิบมึงมาวะ
โอ้โห
รู้เขาแถมจะวงตะโกนมาให้มึงไว้
โอ้โห
โอ้โหเสียจัด
ไอ้แคมปัสเด้ย
เดี๋ยวพวกเองอ่ะพวกเองจะฟาร์มอะไรกันก่อนนะน้องพวกเองจะไปฟาร์มมาก่อนเปล่าแล้วก็เดี๋ยวรอพวกธนาคารมาเดี๋ยวเองก็อ่านดักแชทอ่ะแล้วก็มารวมกับเพื่อนๆแต่คนในแก๊งตอนนี้เขาฟาร์มมันอยู่ตอนนี้มีตรงนี้ที่เขาไปเล่นธนาคารกันมา
เฮ้ยหลบดิหลบดิเดี๋ยวโดน
ได้ได้พี่พี่ผมผมผมขอเบอร์ได้ไหมพี่
ผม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 อะไรของมึงวะเฮ้ยผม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 อะไรของมึงวะผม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 อะไรวะอะผมผมผมอะไรของมึงวะน้อง
ฝากครับพี่ฝากพี่
ผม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 
รถปั่นเสียเลยเนี่ย เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
เย้นี่มันปากฉลามที่ตึงที่สุดในยุคนี้นี่หว่าฮะ
ได้หลายอันปะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเพื่อนเพื่อนเราต้องพูดว่าดีเพื่อนคู่หูคู่หูพีพีเย้คู่หูพีพี
เย้
เย้
ก็หล่อ
งั้นผมซื้อคัน
หล่อจัดอะ
ฉลามตึงสุดในยุคนี้อะเย้
เอามาเก็บไงเป็นตู้อะแบบตู้อะคือตู้มันสองหมื่นไงพี่
เด็กเอารถไป
แค่เลเบลไง
พวกเนี้ยพวกเนี้ยมึงมาตั้งแต่บ่ายอ่ะมึงก็เจอพวกอาพวกพวกอาเธอร์พวกพิต้าพวกไอโชคพวกฮากะถ้ามึงมา
อยู่กันเยอะแก๊งเราอ่ะ
มันอยู่ยี่สิบสี่อ่ะไงมันวนกัน
เอ้ยไอ้แจ็คแล้วถ้ากูซื้อรถหลายๆอันมันจะเก็บได้หลายอันปะในเนี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยนะเป็นเชี่ยอะไรวะไอ้สัตว์
มันไปบอกเขาไม่ต้องทำตู้ให้ซื้อรถมาอะไรแหละ
กูหายดับแล้วตอนแรกกูดับ
โอเคโอ้ยพวกเองจะฟาร์มงานหนวดหรือว่ายังไงงัดตู้ไฟกันน้อง
ต้องลองดูก่อนนะครับพี่
แต่ตู้ไฟพี่ว่าพวกเองพวกเองชิวอ่ะรวยอยู่
เฮ้ยมีมันมีไอเด็กไอเด็กที่มันอยากอยากอยากเมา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 ลีสิบห้าบาท
อยู่ไกลจากตรงนี้
ใครพี่ใคร
โอ้โหพี่
มันมีมันมีตั้งแคมป์อยู่อ่ะพาไปตั้งแคมป์เลยให้ดาวพาอ่ะ
เออได้
เราละหมื่นเราละหมื่น
ไปดูรถทำพี่ปะ
โอ้เดี๋ยวเอารถให้น้องมาไปแบบไปดูรอบเมืองก่อนก็ได้ว่าฟาร์มยังไง
จะถามรถกู
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวธนาคารอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เรียกมา
พี่บัง
เออฟังนะ
เออเอารถให้มันเอารถให้มันไปคันนึงอ่ะไว้เบิร์
เดี๋ยวพี่บอกนี่ก่อน
เออมันอยู่อยู่กันเยอะอยู่พี่มาไหม
สวัสดีน้องชายเดี๋ยวพี่มานะไปซื้อรถแป๊บนึง
ไปดูปะไปดูปะ
feel มัน feel เหมือนเสื้อบาสอ่ะมันไม่มีว่ะเดี๋ยวว่ารูปไปดูเดี๋ยวว่ารูปไปดู
ไม่หยุดเลยพี่
แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำทำแบบเป็นของเราอ่ะใช่ป่ะ
เออพอพอ
แล้วก็
เปิดเปิดให้ลงนะเปิดให้ลงสูตรอะ
อะไรนะเพื่อน
หมายว่าตอนเปิดให้ลงเสื้อผ้าไงฮะ
ใช่ต้องไปบอกเขาอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมาเว้ยน้อง
ๆได้เพื่อนรถใคร
หมายว่าตอนขึ้นแก๊งวะที่น่ามาถึง
ผมไปซื้อลองไปซื้อรถหลายๆคัน
ไม่เอาไว้เอาไว้ใส่อะไรก็ได้นะแบบว่าเป็นฮูดอะไรเงี้ย
ใส่ชิวๆนะ
เออชิวๆแบบไม่คิดอะไรอ่ะแบบว่าไว้เล่นนะไอ้ธนาคารไอ้ดอกใช่ปะ
เลยปั่นผมเกินเพื่อน
โอ้ยรถปั่น
แอร์ดรอปไงเพื่อนปะ
จริงจริงจริง
พี่เดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวให้เธอส่งมาดู
เนี่ยเองเองเอาพวก บี เอ็ม ไปดูรอบเมืองก่อนก็ได้ว่าฟาร์มยังไงอะไรเงี้ย
โอเคครับพี่
เอาพวก บี เอ็ม ไปก่อน บี เอ็ม ในแลนด์ซื้อของราคาด้วย
เห็นตะกร้าเขียวปะแล้วแถวที่สองอ่ะไอ้ซื้ออันสอง
ไอ้เฮียกูนอนตายยี่สิบนาทีอย่างงอมใหม่ป้า
เออเราเรานี่ว่าเรา
เราไปดูรอบเมืองก็ได้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอ้ยมินเอ้ยมินพรุ่งนี้เราคุยกับพวกเขาว่าว่าแบบเอ้ยจับจับจับผู้ต่อยดีกว่าผมว่า
ได้เพื่อนลองดู
เราเราเราใครเราใครชนะก็
พี่ตะกร้าตะกร้าไอ้ส้มไอ้เขียวปะ
ก็เข้าไปรอ
เออ
ไม่ได้ไม่ต้องยืนรอกันเว้ยไม่ได้ต่อยกันเร็ว
จริงพี่
เออจริง
ๆเพราะว่าคนคนนอนมานานเว้ย
ยี่สิบนาทีพี่เมื่อกี้เดทละ
เฮ้ยเดี๋ยวชุดอะเท่จัดเลยชุดอะโคตรเท่
อย่าไป
เออ
ลำอย่าไปอะไรน้องมันนะครับ เพราะว่าคนเราผมจะสอนนะครับ เวลาคนไปได้ดีอ่ะอย่าไปขัดขาเขานะครับ คือเอาโปรเปียกมาผมก็ดูแลน้องมันเพราะว่าน้องมันก็ไม่รู้จะได้ที่ไหน
ไปเลยครับไปทำอะไรต่อแยกย้ายฟาร์มกลับบ้านแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรม
ไม่ลำไม่ไม่อะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เอาตั้มหรืออะไรนะผมเอาเหมือนเดิม
วันนี้เราไปไหนกันดี
ผมบอก
เปิดโรงงานต่อดีกว่า
ไปแล้ว ว่า
เอ้ยเดี๋ยวกูฟาร์มเดี๋ยวกูฟาร์มเหมืองแป๊บนึง
ไปไปไปที่เดิมปะ
พี่
ท่อมอ่ะป้า
เออไปปะ
ป้าป้าจะต้มท่อมอีกแล้วเหรอครับ
เพราะว่าผมรู้ใช่ไหมครับ ถ้าผมไม่เอาจริงอ่ะไอ้เหี้ยผมไม่เอาไอ้โปโลเปียกมาหรอกถ้าผมไม่เอาไดมอนเฮดอ่ะถูกปะล่ะ
ข้างไหนรถป้า
ผมคันนี้มั้งแบบน้องไอ้ลูกอะเฮ้ยรถหายว่ะ
อ้าวป้าป้าหรือว่าเราจะไปรวยกันในเส้นทางโป๊กเกอร์ดีหนูไปกินตังค์ไม่เชื่อมาหกหมื่นอ่ะป้า
ไม่เอาไม่มีตังค์ทุนนะดิ
เฮ้ยแต่หนูมี
คนเรามันได้ดีอ่ะคนกำลังไม่ได้ดีอ่ะอย่าไปเชื่อผม
แล้วหนูกินพี่โชคมาด้วยแล้วหนูกินจริงด้วยถือเนี่ยคู่ควีนบนมือป้าทูแพรทูแพรใช่ครับป้า
อย่าไป ต้องไปพาวรถปลาหายไปไหนเบิกรถธรรมดาก็ได้ไปพาวรถหนูวะธรรมดา
ได้เดี๋ยวหนูดูก่อน
ใต้ฟาร์มไหนเพื่อน
ไปพักแล้วเพื่อนผมไม่สบาย
เจอดีครับพี่
สวัสดีครับไอ้ฟาไอ้กูจะไปแคมป์นะยืนมือ
แคมป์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 ไหน
เออแคมป์คนโคตรเยอะวันเนี้ย
ได้หมื่น
พี่ต้มต้มต้มท่อมมาแล้ว
เออต้ม
ป้าป้าป้าไปไปดีกว่าป้า
เดี๋ยวไปฟาร์มนิดนึงไอ้ถ่าย
ไม่รอแล้ว
เจอแคมป์นะเจอแคมป์นะใครไปฟาร์ม
เอ้ยกูเบิกรถกูเบิกเอ้ยกูเบิกรถฟาร์มเหมืองแป๊บนึงกูเบิกรถฟาร์มเหมือง
ผมอยากฟอร์มเพื่อน
พี่ได้ได้ไปรถอะไรพี่
ไปพาไปพา
ไปไปเดี๋ยวไปก่อนเลยเดี๋ยวพี่อยู่
มีรายดักชันด้วยเรา
เราดูพี่แจ็คเลย
ฟอร์มนะเดี๋ยวตอมอแล้ว
เดี๋ยวมา
ได้พี่
ฟาร์มเหมืองฟาร์มเหมืองฟาร์มเหมือง
เล่ เล่ไอ้เหี้ยมึงเล่จังหวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะ
โอ้ ป้า
เล่ที่หมายไอ้เหี้ย
เข้ารถตรงไหนใกล้ๆบ้าง
ไอ้เหี้ยไปพาในโรงพยาบาลอะ
บ้านตามก๊อฟอะไรครับป้า
ไปนะวะนั่นแหละก็อย่างที่บอกผมเอาน้องมาเพราะน้องมันไม่รู้จะทำอะไร
เหมือนวันเนี้ยเหมือนเนี้ยที่เราไปส่งใบอะไร
แต่ถ้าปิเดี๋ยวพี่เกตพี่เกตตั้มอยากมาเล่นบอกได้นะตั้มน้อง ฝากสารนี้ที่ถึงตั้มด้วย มีปัญหาบอกแค่นั้นแหละน้องเลยเย่เขาหล่อเย่ตั้มเขาหล่อเย่ตั้มบอกไอ้ตั้มยิ้มมาหน้าไอ้ตั้มยิ้มมาหน้าไอ้เฮียพอพูดอย่างนี้ยิ้มมาหน้ายิ้มใหญ่ยิ้มนิดยิ้มใหญ่ครวยใหญ่ แหละ น้องมันเฮียมันน่าสนใจไปเฮีย คุยไม่รู้จะเล่นอะไรเฮียเชื่อไหมครับผมแบบ
ปลาในกระดาษนะ
พาวตรงไหนวะกูว่า
นั่นน่ะสิปะมันหรือว่าตัวนี้เป็นกระดาษส้มปะ โอ้แล้วโรงพยาบาลถามจริง
ผมไอ้นี่เว้ย เวลาผม stream ใช่ไหม ผมเล่นเสร็จใช่ปะ
ได้นะรถธรรมดาก็ได้ครับ
ไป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 พาวบีเอ็มดีกว่าขับบีเอ็มดีกว่า เวลาผม stream
โรงพยาบาลมีที่เก็บอะไรไหมปะ
stream เสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็แบบพอลง stream ตอนแบบหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงอย่างเงี้ย เชื่อไหมครับอันนี้ผมพูดตรงๆแบบไม่ปากตอแหลนะ ผมเข้า test ไป test Diamond Head ใช่ปะ ผมเจอโปโลไอเปียกอย่างเงี้ย หรือแบบพวกแบบพิเกตที่อะไรเงี้ยขู่แบบ ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะผมนั่งคุยกับเขาอ่ะ แบบผมถามว่าเอ้ยไอโปโลมึงทำเหี้ยอะไรวะวันหนึ่งบอกไม่รู้พี่ผมเล่นสี่คิงไก่เปียกนะ
โอ้โรงพยาบาลไม่มีที่เก็บรถอีก
แล้วผมก็ถามแบบ
ชีวิตโคตรเศร้า ขอเราตามตรงเนี่ยปะ
ไอเปียกทำอะไรวะน้องไม่ก็ตอบผมว่าเนี่ยผมเล่นเดิมพันไก่โปโลเดี๋ยวพี่ไม่รู้จะทำเหี้ยอะไรเล่นสี่คิงแบบโหแบบโคตรแบบ ไอเหี้ยแบบน้องกูอะไอเหี้ยแบบ คุย ไอเหี้ยน้องกูแบบมานั่งเล่นสี่คิงไอเหี้ย
ปะครับปะ
ไร
ป้าต้องซื้อแคปไฟเพิ่มไหมป้าของหนูไม่ต้องซื้อครับ
ไรครับพาวอะไร พาวอะไรน้อง ไม่สนพาวหมดคุย ไม่อ่านแชทอยู่แล้วไม่ทำตามแชทครับไม่สนครับไม่รุ่นใหญ่ มันเดินบ้างไอ้เหี้ยเนี่ย เรดเรดเรดเหี้ยเรด รุ่นใหญ่แล้วครับน้องชาย
ป้าต้องซื้อแคมเพิ่มไหมป้า
เกตมา ไปไปไปแคมป์ไปแคมป์ได้พี่เกตมาเล่นได้ครับพี่ชายไอ้ลงไอ้รามเล่นได้หมดแหละ ทักมาแล้วกัน แต่ขอคุยส่วนตัวนะ เฮ้พี่เลิฟพี่รู้อยู่ใช่ไหม เย่เขาเหรอเย่ มาเล่นได้พี่เลิฟพี่รู้อยู่ผมพูดแบบนี้พี่น่าจะรู้แหละพี่เลิฟรู้กันอยู่พวกเราอะ ชิวๆไม่ต้องคิดอะไรพี่
โอ้เดี๋ยวกระทืบแม่งเลยจอดกลางถนน
ไม่เดี๋ยวผมไปเล่นด้วย Diamond Head อะมี story บอกแล้วกัน เดี๋ยววันที่เดี๋ยววันที่พี่เกตกลับมาเดี๋ยวผมเข้าเมืองไปหาเข้าเมืองไปเล่นด้วยหาลี่เลยเดี๋ยวผมไปเล่นด้วยพี่ ช่วงนี้ผมน่าจะฟาร์มวันนี้ไปก่อน ลำไปก่อนหาลงหาลี่เดี๋ยวไปเล่นด้วย เดี๋ยวโยกไปเล่น ไม่โดนหรอครับ ใครกล้า เราครับพี่โอ้โหพี่ชาย
ป้าต้องซื้อไหมครับหรือไม่ต้องซื้อ
ซื้อดิครับซื้อซื้อป้าคุยในหัวอยู่ตอนนี้ซื้อซื้อ แต่ว่าแต่ว่าอีสปอร์ต อีสปอร์ตก็ พูดเลยแล้วกันนะเฮียไหนๆไอโปรเปียก็มาอยู่กับผมแล้วผมพูดเลยแล้วกันว่าฝากน้องด้วยครับสองคนนี้เดี๋ยวผมจะดันมันให้ ไปอยู่อันดับหนึ่งแค่นั้นแหละ น้องหนึ่งฉลามอะผมจะให้มันไปอยู่อันดับหนึ่งเพราะผมจะดันน้องมันครับพูดเลยผมพูดแบบไม่ไม่อายเลยผมจะดันไอโปโลเปียที่อยู่ Diamond Head มาก่อนก็คือมันก็เคยอยู่ในนาม Diamond Head แหละไม่ต้องมาโปโลเปีย ยู เอฟ นะครับก็คือในนาม Diamond Head เว้ยผมจะดัน Diamond Head แบบอย่างน้อยอะถ้าไปเล่นอีสปอร์ตใช่ป่ะอะอย่างน้อยไอ้เฮียโปโลเปียมันก็รู้จักกันอยู่แล้วมาจาก Diamond Head อะผมจะดัน Diamond Head ให้แบบเดี๋ยวรอดูครับไม่ต้องไม่ไม่อยากพูดรอดูเดี๋ยว อีสปอร์ตอะผมจะดันน้องมัน ฝากไอ้นี่ด้วยครับ <coughs> ดูมันด้วย
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับไหมครับ
มีมีมีกล่องซ่อมขายผมสักกล่อง
มีอะไรครับกล่องซ่อม
ของซ่อมอะไรวะน้อง
อ่ากล่องละห้าพันครับซื้อไหม
ได้มันแพงนะของซ่อมมันหายากนะน้อง
ได้ครับกล่องซ่อมมัน
โอ้โห
อุ้ยราคาบนเขากับราราคาตรงบนถนน
ก็นั่นแหละ
ครับพี่ชาย
ฝากน้องมันด้วยผมจะดันน้องมันอะไรอย่างเงี้ยเวลาน้องมันแบบ
ครับอันนี้ราคาบนเขา
ทำอะไรก็ฝากดูแลมันด้วยครับมันถึงแชทนะ
ห้าพันเรื่องจบ
ถ้าน้องมัน stream หรืออะไรก็ฝากดูมันด้วยครับ หรือ
ดีลไหมแค่นี้แค่คำเดียวว่าดีลไม่ดีลไม่ดีลผมก็ขับ
คนในกลุ่มคนในแก๊งเราอย่างเงี้ยในแก๊ง Diamond Head หรือ ยู เอฟ อะไรก็ฝากดูด้วยครับ วิต้าก็ stream ไอเซอร์เพื่อนผมก็ stream ไอเซอร์อะไอเซอร์ที่อยู่ทางเย็นอะก็ stream อะไรเงี้ย คนที่ stream ก็ฝากด้วยแล้วก็ Diamond Head ด้วยฝากด้วยครับ คน
แต่ตอนนี้รถออกไม่ได้นะครับผม
ขอโทษครับพี่
ครับผมไม่เป็นไรฮะ
ฝากด้วยฝากด้วย น้องๆ
ไม่เป็นไรครับถ้าออกไม่ได้เดี๋ยวผมขับเหยียบออกไปแทนเฮ้ยนักเลงเหรอวะป้าโอ้โห เปล่าครับไม่ครับป้า
เขาบอกว่าเขาบอกว่าวันเนี้ยเขาบอกว่าวันนี้แคมป์ไฟคนโคตรเยอะอะเย่
เฮ้ย
เฮ้ย รถแม่งปอดจังวะ
ไม่ปอดนะป้าเหลือถึงอยู่
ขอชื่อ
มันถ้ามันแบบว่าไม่ได้ขับโง่เหมือนในกาป้าขับเหินมาพังอ่ะ
ชื่อช่องมันแจกไม่ได้ดิ ลองไปหาดูครับในค่ายนี้แหละ
ปีศาจหน้ายุง รถจริงปะเก็บรถไหมครับหรือเอารถไปอยู่ใกล้ๆตัว
ไป
ไปอยู่ใกล้ๆตัว
ใกล้ใกล้ๆดีกว่าใกล้ๆเผื่อรถลง
ได้อยู่เลยครับ
ยี่นี่ทำเหี้ยวะ คุยเดินเหี้ย
ที่เดิม
ฮัลโหล
มุมเดิมเลย ครับ
มาหนึ่งมาหนึ่ง ฮัลโหล
โทรศัพท์เหรอ
ฮัลโหลครับพี่ว่าไง
ทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
อยู่กับไอ้เปียกอยู่ในร้านค้าพี่กำลังหาวิธีทำงานอยู่พี่
โอ้ยทุเรศไอ้เหี้ยมึงทำงานอะไรวะเขาแคมป์ไฟกันน้องเขาต้มท่อมกันไอ้โง่
ต้มทอมเหรอพี่ลินสิบห้าบาทได้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่เบียวเหี้ยมึงไอ้เหี้ย
ไม่พี่ปั่นนั่นแหละ
เขาเขาเขาต้มท่อมกันงานต้มท่อมรวยโง่
โอเคครับพี่
มาชิบหาย
ซื้ออะไรอ่ะพี่พี่โชคกับพี่ทากะบอกให้ผมกับเปียกเนี่ยซื้อพวกทำเหมืองทำอะไรพี่เพื่อทำตู้
เรียกอะไรกูใช่เหรออ๋อมึงทำมึงไปทำตู้ก่อนมึงไปทำตู้ก่อน
เลขเจ็ดสองเก้า
ใช่เปียกกับโปโลเขาบอกว่าให้ไปทำตู้ก่อน
มึงตอนนี้มึงขาดอะไร
ขาดอะไรอ่ะพี่ขาดทุกอย่างเลยพี่
เออน่าจะมีคนโทรซ้อนน่าจะเป็นเธอ ไอ้เหี้ยเธอไปดูมันหน่อยดิ ควยมันเป็นปะวะไอ้เหี้ยโปโลมันมันมันไหวปะวะ เฮ้ยมันเป็นไรเหลืองไอ้เหลืองหรือว่าไหนวะเหลืองอะ เป็นปะวะฮัลโหลเธอ
ครับพี่เจ
ดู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 ไอ้โปโลเปียกเนี่ยมันรั่วอะไรมันทำงานไม่เป็นโทรโทรมันโทรหามันดิโทรหามันดิ พาไปฟาร์มหน่อยดิ
น้องน้องมันอยู่ไหนพี่
ไม่รู้มันอยู่หลังค้ามันหาวิธีฟาร์มโทรโทรไปบอกมัน
ไม่เหรอเดี๋ยวผมไปไกลโชคพี่
เออไปเบอร์ รั่วไอ้เหี้ย ก็ถูกแล้วไงขาดทุนขาดทุนอย่างครับน้องชายครับขาดทุนเนาะครับน้องชายเย่ถูกแล้วไงขาดทุนเย่ครับน้องชายครับเย่ คนหล่อ ขาดทุนเย่หล่อจัด โดนกูปั่นโดนกูปั่นไอ้
Hard to breathe, but that's
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
ไหน
อ่ะต้มทอมอยู่เหมือนที่เดิมเฮ้ยใครมันโทร
Hard to breathe, but that's
ว่าไงว่าไงเธอ
เฮ้ยไอเออไอไอไออ้วนไออ้วนดูให้อยู่พี่
ไอโชคใช่ปะ
อ้วนโชคไอใช่
โอเค จิ๊ดจัดอะไรกันวะเฮียมึงจิ๊ดจ้ากันจังวะ
อะไรเยอะจังครับได้ยินเสียงโทรศัพท์เข้าไปพักเลย
อืม มันโทรมาไอ้ดาบไอ้ไอ้เธอโทรหาพี่หาปาไงมึงถามไอ้ไอ้ดาบมันถามว่าอยู่ไหนแล้วก็
สายโทรศัพท์ไหม้เลยเมื่อกี้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
ต้มท่อมอยู่ที่เดิม
เอ้า
ต้มท่อมอยู่มาดิมาต้มดิมาต้มท่อมดิเพื่อน
เดี๋ยวไปเนี่ย
ที่เดิมที่เดิมมาเดี๋ยวเออที่เดิมนะข้างหน้าเลย
ได้
โอเค อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ